ก็วันแรกเนี่ยที่มาเนี่ย อ้อไม่ได้คาดหวังอะไรเลยนะคะ แต่พออยู่มา วันแรกเนี่ยก็รู้สึกเลยว่า เราได้อะไรอะ จากคำพูดที่อาจารย์เขาสอน แล้วตอนกลางคืนเนี่ยเราเอากลับไปคิดใช่ไหมคะ พอวันรุ่งขึ้นเนี่ยอย่างเงี้ย เรารู้เลยว่า สิ่งที่เรา ผ่านมาเนี่ย หรือเราที่เราสั่งสมมาเนี่ย ที่เราเก็บเอาไว้เนี่ย มัน จริงๆแล้วมันคือ ความรู้สึกที่เราไม่เข้าใจตัวเอง แต่พอมาสปาครั้งเนี้ย เรารู้เลยว่า สิ่งที่เกิดทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเรา ถ้าเราเข้าใจตัวเองเนี่ย เราก็จะมองสิ่งรอบข้างเนี่ย หรือว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องที่เล็กๆมาก เพราะว่าอย่างที่ฟังหลายๆคนที่เขามีปัญหาเนี่ยเขาก็ปัญหาใหญ่ๆทั้งนั้นนะแต่พอถึงตัวอ้อเองเนี่ยที่อ้อได้นะคือ กลายเป็นว่าปัญหาของอ้อนี่มันเล็กนิดเดียว แล้วก็ค้นพบว่ามันง่ายมาก จากการเข้าสปาครั้งนี้ค่ะ จาก ที่ทำแบบฝึกหัดนะคะ ครั้งแรกมาเนี่ยจิตใจอ้อหม่นหมอง แต่ณตอนเนี้ย พอทำเวิร์กช็อปเมื่อกี้ก็รู้สึกว่า มองโลกไปอีกแบบนึงเลยค่ะ โลกมันไม่ใช่สีเทาแล้วอะค่ะมันเหมือนเป็นสีรุ้งอะค่ะ เราอ้อจะมองเห็นท้องฟ้าสวยมองเห็นทะเล สวยเมื่อก่อนอ้อจะไม่แตะทรายเลยเพราะอ้อไม่ชอบทรายแต่เมื่อเช้าเนี่ยอ้อสัมผัสทรายแล้วมันรู้สึกทรายมันนิ่ม ทรายมันเย็นน่ะ ซึ่งเมื่อก่อนอ้อจะไม่เลย แต่เวิร์กช็อปเมื่อเช้าเนี่ยค่ะ ตอนแรกอ้อจะไม่แตะทรายนะแต่พอคุณสวยให้แตะเนี่ยรู้สึกขยะแขยงมีความรู้สึกเก่าๆตอนเราเป็นเด็กอ่ะ มันกลับมาใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้อ้อรู้สึกว่าทรายมันนุ่มมันนิ่ม มันไม่น่าขยะแขยงอะค่ะ คืออย่างที่บอกอะอ้อก็ คาดหวังกับที่บ้านน่ะคืออ้อได้รับความรักมากอะทั้งสามีทั้งลูกอะแต่อ้อก็รู้สึกมันไม่พออะมันไม่พอมันไม่พออะ แต่พอเข้าคลาสเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โฮ มันได้รับมากมากเกินไปอะมากจนเราแบบ มากจนเยอะอะค่ะ จนมันจะสำลักอะแต่เราไม่รู้เองว่าเราได้เยอะเพราะฉะนั้นกลับไปเนี่ยคือต้องแบ่งออกไปแล้ว นอกจากแบ่งให้สามีและลูกยังจะต้องแบ่งให้คนอื่นอีกอะเพราะว่าสิ่งที่เขาให้มาความรักมันเยอะมากมากอะค่ะ ค่ะ18 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คืออ้อทานยารักษากับหมอจิตเวชทำหลายอย่างค่ะอย่างที่เล่าให้คุณสอยฟัง เข้าคลาสเยอะ เคสบำบัดก็เยอะทำมาหลายเป็นร้อยๆชั่วโมงอะค่ะ
อืม
แต่พอมาครั้งเนี้ย ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะบรรยากาศด้วยไหมหรือว่าจะเป็นเพราะว่า หลักสูตรของคุณสวยไหมอะ มันทำให้อ้อเนี่ยมองเห็นตัวเองอะ
อืม
มองเห็นตัวเองเข้าไปข้างใน ตัวเองอะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือตัวเองอะ
อืม
มันคือถ้าเรารู้จักตัวเอง ถ้าเราเข้าใจตัวเอง เราไม่พยายามที่จะไปเข้าใจคนอื่นน่ะ เราต้องเข้าใจตัวเราเองก่อน
อืม
แล้วเราถึงจะเข้าใจเขาอะค่ะ เนี่ยสิ่งที่อ้อได้รับอะค่ะ
อยากให้พี่อ้อ
ถ้าคุณสอยเห็นอ้อวันแรกอะ จะรู้ว่าตาอ้อไม่ได้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืมใช่สังเกตเมื่อเช้านี้เห็นเลยอะชัดเลย
ใช่ ค่ะทุกคนในห้องอะพี่ทุกคนอะเขาจะแบบว่า มาครั้งเนี้ย อ้อเนี่ยได้มากที่สุด <chuckles> แต่อ้อก็เอ้ยแปลกใจตัวเองนะเพราะพี่ทุกคนก็เดี๋ยวตบมือให้อ้อโอ้อ้อได้มากที่สุดอ้อได้กำไรที่สุดแต่อ้อไม่ได้คิดอย่างนั้นนะ
เออๆๆเออ เออๆๆ
อ้อรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนน่ะได้รับแบบที่อ้อได้รับอะ
อืม
คือแบบ อ้อบอกไม่ถูกนะ
เออๆ
มันเป็นความรู้สึกที่อยู่ข้างในอะค่ะ มันเป็นความรู้สึกว่า
อืม
เรามีความสุขจริงๆอะแล้วเราอยากกลับบ้านอะตอนเนี้ยไม่ใช่เพราะว่าเราเบื่อที่นี่นะคะเราอยากกลับไปหาอาจารย์อะหาป้าป๋าหาลูกอะ
เออ เออ เออเขามาเออ
แล้วเราก็แบบว่า อยากจะแบ่งความสุขที่เราได้เนี่ยให้เขาอะค่ะ
เออ อืมกลับไปนี่จะไปบอกอะไรเขาคะที่บ้าน <chuckles>
จะไปกอดเขาก่อนเลย
อา <laughs> โอเค
<chuckles> ค่ะ
เออ
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่อ้อได้เนี่ยคือ หลายครอบครัวที่มาที่เนี่ยน่ารัก
อืมเออ
แล้วอ้อ แอบดูเขาอย่างครอบครัวน้องอะไรนะเมื่อกี้ที่เอาขนมให้
น้องลีโอค่ะ
น้องลีโออ่ะ อ้อแอบชื่นชมมากเลยเพราะว่า
อืม
คุณแม่เขาเนี่ย โอบกอดลูกเขา
อืม
แล้วลูกเขาก็โอบกอดตอบคุณแม่ ซึ่งอ้อไม่ทำกับลูก
อืม
อ้อคิดว่า จริงๆลูกอ้อก็ต้องการตัวอ้อเองเนี่ยก็ต้องการ แต่ว่า เราไม่ทำให้ค่ะ เราไม่ได้ทำ กลับไปอ้อจะกอดเขาจะหอมเขา ทุกวันเลย
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ